พี่บอกแล้ว ว่าแล้วแต่วาสนา ขอซุปหน่อไม้ ในสวน เออ คักแล้วคักแล้ว เออ ยองยองมาเลย อ่า หันหน้ามาทางพี่แล้วบัดเนี่ย มาแล้วก็สวัสดีงามอีก สวัสดีครับพี่น้องครับผม ทุกบ้านเมืองนะครับ โอ้ ในยังมาฝากมาตอน อืม ห้องท้องไปและติ มาพี่น้องมาบ่รอซาเด้อใส่เลย เป็นยามมื้อเช้าครับสี่โมงสี่สิบสี่นาทีครับ โอ้คัก ซุปหน่อไม้ครับพี่น้องมาไกลเหลือเกินจากซอยเรวดี นี่ขาประจำ มีอยู่ซุมุมมาโหลดขาประจำมามาป้าเพื่อนเนี่ย โอ้ นี่ครับ อูไซยานางแซ่บๆเจ้าไปกินให้พี่น้องเบิ่งนะข่อยเฮ็ดแซ่บอยู่แล้ว อืม กินให้มันเป็นตาแซ่บเด้อมันว่า <laughs> เอา เพื่อพี่เพื่อน้องจวด อืม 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 โอ้ อืม วันเสาร์ได้พี่น้อง อืม สามเนื้อพี่น้องครับแซ่บอืม บ่แม่นแถมเลยพี่น้อง <coughs> ยี่สิบบาทเด้อ <coughs> โอ้ นี่จำกับน้ำซุปหน่อไม้นี่ครับ ยอมจักน้อยนะพี่น้องเนาะ นี่ อืม อืม แซ่บเป็นดูดนิ้ว ผักกระถินบ้านเนี่ยพี่น้องเนี่ย บ่ แก่ๆพอดีพองาม อืม อืม ข้าวเหนียวร้อน เขาไม่ว่านี่พี่น้องครับ ช่วงนี้เกี่ยวขอดอนะพี่น้องครับ อ๋อ มาพี่น้องมา อืม อืม โหระพา อืม <laughs> อืม อืมเจ้าอย่าเอาไปข่อยบ่ทันได้ล้างว่า เอาอะไรวะเอามาตวนเดียว เอาคือสิบ่เป็นหยัง อ่าหอมเปรย์เลยพี่น้องครับนี่ เอากินได้ อ่า อย่าคิดหยังหลายพี่น้องครับ นี่นี่ครับมีไง ว่าเสียวมาสองห่อแล้วพี่น้องย่านบ่เบิด ซ้ำนี่ละ นี่ เอา อืม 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 นี่ครับ มีโปรตีนจากเนื้อน้ำเนื้อร่างเนื้อมือเนี่ย นี่ เหมือน เอา อืม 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 หอมศรีสะเกษ อืม แน่นดีน้องครับ อืม อุดหนุนพี่น้องเอานะ นี่ โอ้ผมสิจามเลยพี่น้องมาเนี่ย โอ้ เอา อืม อ่า ยินดังพี่น้องครับ เอาคำต่อมา โอ้เผ็ดแซ่บ อูจะนั่งคนคน อืม กันเผ็ด อืม อืม ฝากนะ พี่น้อง อืม นกเขาบ่ขันบ่มันนี่ นี่ครับ เอา โอ้ ได้ทรงผมงามพี่น้องผม <coughs> ปล่อยทรงผมยาว โอ้ อืม ผมถามเอาอันผักผักกับ ได้มาสามสี่ยอดแล้วพี่น้อง โหระพา เข้ากันกับซุปหน่อไม้ นี่ครับ เอา อืม เอา อืม เบิดดิบเลยมั้งเขา อืม สิบบาท ยี่สิบบาท อิ่มบ่ดีบ่งามพี่น้องครับผม บ่แม่นอิ่ม แบบ ลงพุงเนาะพี่น้องเนาะ อิ่มแซ่บๆนัวๆครับ อืม อ๋อ อ๋อ เอาคักพี่น้องครับผม คักอีหลีเหรอ สไตล์บ่าวมัสพาเพลินมื้อนี้วันเสาร์ แซ่บนะครับซุปหน่อไม้นะอูยะนางข้นๆ แล้วก็เนื้อทอดพ่วงเดียวนะครับอิ่ม ในเบิดมือนะพี่น้องครับมื้อนี้ สิออกไปนะฮะครับเจ้าแท็กนั่นเองนะครับผม ขอบคุณสำหรับการรับชมครับผม ชมเพื่อความบันเทิงและผ่อนคลายเท่านั้น ฝากกดติด